ปี 2000 เราทำการตลาดเรื่องของบนสื่อหรือว่าไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์ อีเมล แล้วก็บนสื่อโทรทัศน์ต่างๆ เว็บไซต์ ซึ่งในตอนนั้นก็ถือว่าได้ผลดีทีเดียว ต่อจากนั้นมาปี 2004 เริ่มมีเรื่องของโซเชียลมีเดียเข้ามา ทำให้การตลาดนั้นเปลี่ยนไป ต่อจากนั้นมาพอเข้าปี 2006 เรื่องของโซเชียลมีเดียได้มีการพัฒนามีกระแสที่มากขึ้น จนสุดท้ายปี 2012 เรื่องของโซเชียลมีเดียจากคนที่เคยทำธุรกิจแบบออฟไลน์ เริ่มเปลี่ยนมาทำธุรกิจออนไลน์มากขึ้น แล้วก็มากขึ้น จนปี 2014 เรื่องของโซเชียลมีเดียแอปพลิเคชัน และการตลาดออนไลน์ เริ่มเป็นที่ประจักษ์ เริ่มครองตลาดโลก จนในตอนนี้ทุกคนเริ่มหันมาที่จะใส่ใจและทำการตลาดบนโลกออนไลน์ ก็ขอสวัสดีทุกท่านก่อนเลยนะครับ ก็ผมชื่อแป้งนะครับ เสรีบุญไทยนะครับ อายุ 19 นะครับ เป็นคนหนึ่งที่เป็นนักการตลาดนะครับ อยู่บริษัทโซคอร์ปอเรชั่น ก็วันนี้นะก็จะมีเรื่องราวแล้วก็แนวคิดดีๆ ที่อยากจะมาฝากทุกคนนะครับว่าวันนี้ ผมว่าหลายคนเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ บางคนก็ทำงานประจำบางคนก็เป็นธุรกิจส่วนตัว แต่งานที่ทำก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ ยังให้ชีวิตที่ดีเราไม่ได้ หรือรายได้ต่างๆ อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ แล้วเราจะทำยังไง ตอนนี้ทุกคนก็เลยเริ่มมา มองในเรื่องของที่จะเปลี่ยนเรื่องของโซเชียลมีเดียหรือว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยที่จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มเข้ามา มากขึ้น อาจจะเป็นรายได้แบบที่เป็น passive เลยก็ได้ แล้ววันนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยก็มีช่องทางหนึ่งที่ อยากจะนำเสนอ ซึ่งถ้าคุณฟังแล้วสนใจ ก็สามารถ สอบถามผมได้ แต่ถ้าคุณฟังแล้วไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลดีๆก็แล้วกัน วันนี้นะผมเนี่ย ก็อยากจะบอกว่าทุกคนเนี่ยถ้าเกิดมีใครที่อยากจะทำการตลาดในเรื่องของระบบออนไลน์เข้ามา ในเรื่องของการตลาดยุคใหม่ บางคนอาจจะมีความถนัดอยู่แล้ว หรือบางคนอาจจะยังไม่มีความถนัด แต่ก็อยากจะทำ ผมขอแนะนำนะครับ บริษัทโซคอร์ปอเรชั่น แล้วทำไมผมถึงต้องเลือกบริษัทนี้ นะผมก็ บอกเลยว่าถ้าเกิดจะพูดในเรื่องแนวของแน่นอนว่าถ้าเกิดจะทำการตลาดออนไลน์ เราต้องมีแบนเนอร์ที่ดี เราต้องมีสินค้าที่ไม่เหมือนใคร และได้ผลได้ดีด้วย แล้วทำไมโซถึงแตกต่างจากที่อื่น อย่างแรกเลยนะครับ ในเรื่องของโซเนี่ย เวลาเรื่องของสินค้าเนี่ยหนึ่ง มีการวิจัยด้วยตัวเอง วิจัยผ่านการศึกษานะครับด้วยนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำหลายๆคน ที่วิจัยในเรื่องของแร่เงินพลอยและทองคำ นำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าในรูปแบบนาโนเทคโนโลยี ซึ่งแน่นอนว่า 3 สิ่งนั้นที่ได้พูดไป มันไม่ใช่แค่ เรื่องที่เราจะต้องเอามาทำไม่ต้องร้อยไหมโบท็อกหรือว่าทำอะไรที่มัน เจ็บตัวอีกต่อไป ซึ่งอาจจะได้ผลดีสำหรับบางคน แต่ก็เสียเงินเยอะ ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ชอบ หรือมีกำลังไม่มากพอ วันนี้ถ้าเกิดเรามาศึกษาในเรื่องของสินค้าผมบอกเลยว่า สินค้าตัวนี้สามารถบำรุงเข้าถึงชั้นเซลล์ของเราได้เลย ด้วยนาโนเทคโนโลยี อย่างที่2นะครับแน่นอนว่าข้อดีตรงนี้ ผมว่าเป็นอะไรที่สุดยอด นะครับก็คือเรื่องของโซ มีระบบในการที่จะผลิตเองนะครับมีการวิจัยเรื่องของทองคำไม่ว่าจะเป็นบางกอกแอสเซนะครับหรือว่าโรงงาน AD Nano ที่ทำการผลิตสินค้าด้วยตัวเอง โดยที่ไม่ได้จ้างใคร นี่คือความแตกต่างที่ผมถือว่าสุดยอดที่สุดแล้ว และข้อที่3โซเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ย เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นเจ้าของแบนเนอร์ได้ร่วมเป็นนักการตลาดแล้วแบ่งค่าการตลาดตรงนี้ไป 60% ซึ่งโมเดลธุรกิจตัวนี้ผมบอกเลยว่า มันสามารถทำเงินและสร้างเงินจากโลกออนไลน์ให้คุณ หรือว่าโลกออฟไลน์ของคุณที่คุณถนัด ได้อย่างง่ายดาย แล้วมันจะทำงานยังไงวันนี้นะครับถ้าเกิดเราตอบตัวเอง ว่าฉันไม่เก่งไม่ถนัด ผมบอกเลยว่าผมเข้าใจความรู้สึกของพวกคุณ เพราะอะไร เพราะว่าผมก็เคยเป็นคนนั้นเหมือนกัน เมื่อก่อนผมก็ไม่เก่งและไม่ถนัด แต่วันนี้ผมบอกเลยว่ามี2ปัจจัยที่ทำให้เราเก่งขึ้นได้และทำงานได้ง่ายขึ้น อย่างแรกคือมีโค้ชสอนงาน วันนี้เราไม่ต้องคอยที่จะลองผิด แต่เราสามารถลองถูกได้เลย โดยการปรึกษาโค้ชมีโค้ชสอนงานแนะนำต่างๆ ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าดีมากๆ อย่างที่2คือเรื่องของระบบ ที่นี่มีระบบหรือว่า system ที่จะทำให้เราเนี่ย ก้าวได้ง่ายขึ้น ระบบคือเครื่องมือที่ใช้มาเหมือนกันอย่างเป็นระเบียบ ถ้าคนสำเร็จใช้แล้วเขาประสบความสำเร็จนี่หรือว่าเราใช้ระบบแบบคนสำเร็จแล้วเราจะไม่สำเร็จด้วยนะครับ ก็วันนี้ บอกกันทุกคนเลยว่าถ้าเกิดใครเนี่ย ที่ต้องการอยากทำการตลาด ออนไลน์อยากจะหารายได้ หรือ อยากจะสร้างชีวิตใหม่ๆ ผมว่า Soul Corporation นี่แหละตอบโจทย์ชีวิตคุณจริงๆ แล้ววันนี้ถ้าเกิดใครที่ต้องการจะร่วมงานกับผม หรืออยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม นะครับ ก็ สามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์ 095-874-5828 นะครับ หรือว่าที่ Facebook ของผมนะครับ พิมพ์ชื่อภาษาไทยมาเลยว่าคุณเสนีบุญไทยนะครับ แล้วก็ Line ID นะครับ SENEE ตามด้วย Bad Boy นะครับ SENEE ตามด้วย Bad Boy สามารถมาทักพูดคุยนะครับ สอบถามข้อมูลได้ คุณจะทำหรือคุณจะไม่ทำเราไม่บังคับ อันนี้แล้วแต่คุณการตัดสินใจ แต่วันนี้ลองเปิดโอกาสให้กับตัวเองดู แล้วคุณจะรู้ว่านี่แหละ คือสิ่งที่คุณตามหาอยู่ขอบคุณครับ